มาเลยครับ มาเลยแบบนี้มาเลย แต่คนเย็บอย่าโกหกช่างนะครับว่าจักใช้อยู่จักใช้อยู่โอ้โหเนี่ยดูสภาพจักรนะครับ หนักมาก หลอกช่างไม่ได้นะครับนี่ ต้องถอดออกหมดเลยครับตอนนี้ ดูสภาพนะครับนี่ นี่ดูตัวนี้เอ้านี่เห็นไหม อันนี้ต้องลงอ่างแล้วครับเนี่ย ต้องลงอ่างเลย จากเพิ่งใช้จากไม่ ได้ใช้ไม่กี่วันเดี๋ยว ช่างเขารู้ นี่ต้องถอดออกให้หมดนะครับ ถอดล้างเครื่องเลยตอนนี้ โอ้ ซ่อมจักรเย็บผ้าปัตตานีนะครับพิกัดอำเภอโคกโพธิ์ ดูหน้าช่างไว้เนี่ยคนนี้ใจดีนะครับเนี่ย